เป็นคนกินน้อยมากแต่อ้วนง่ายน้ำหนักค้างกินเยอะน้ำหนักก็ขึ้นท้อมากแก้ยังไงดีตอนนี้กินโปรตีนเยอะค่าไตต้องสูงควบต้องควบคุมอีกโอ้โหนะครับอันนี้นะครับมันเป็นผลที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นโดมิโนอ่ะมันเป็นโดมิโนนะครับใครอยากรู้ว่ามันต้องแก้ปัญหานี้ยังไงหรือใครกำลังเป็นอยู่นะผมอยากให้ลองฟังคลิปนี้ให้จบดูนะจะรู้ว่าเพราะอะไรถึงเป็นแล้วเป็นแล้วต้องแก้ยังไงบ้างนะครับเอาตั้งแต่แรกก่อนเลยนะครับกินน้อยมันเริ่มต้นมาจากเรื่องนี้เลยครับมันเริ่มต้นมาจากเรื่องนี้เลยเพราะถ้าเกิดกินน้อยมันจะเกิดอะไรขึ้นครับพอเรากินน้อยนะครับร่างกายก็จะลดระบบเผาผลาญตามอาหารที่เรากินเข้ามาสมมุติว่าวันหนึ่งเราต้องกินเท่านี้ถูกต้องป่ะแล้วถ้าเกิดเราลดการกินนะครับเรากินน้อยลงปุ๊บ ร่างกายจะค่อยๆปรับตัวให้ระบบเผาผลาญเราเนี่ยต่ำตามลงมาตามอาหารที่เรากินแต่ไอ้ช่วงที่มันกำลังปรับตัวลงมาเนี่ยไอ้แกปตรงนี้นะครับไอ้แกปตรงนี้แหละร่างกายมันจะดึงพลังงานสะสมในรูปแบบไขมันออกมาใช้พอทีนี้นะครับพอเรากินน้อยปุ๊บร่างกายมาดึงพลังงานสะสมมาใช้ปุ๊บมันยังปรับตัวไม่ทันอ่ะเราก็ดีใจใช่ป่ะว่าเฮ้ยแฟตลงว่ะไขมันลงว่ะหุ่นเปลี่ยนว่ะแล้วเราก็เฮ้ยลงอีกลงอีกเพราะว่ามันพอมันเริ่มปรับตัวได้ปุ๊บมันก็จะแมทพอแมทปุ๊บ อาหารกินน้อยก็แล้วอะไรก็แล้วน้ำหนักก็ไม่ลงแฟตก็ไม่ลงเพราะว่าร่างกายมันปรับตัวได้แล้วนะครับพอแบบนี้ปุ๊บ เหี่ยวครับย้วยครับระบบเผาผลาญต่ำครับพอต่ำแล้วจะเป็นยังไงครับกินอะไรเข้าไปนิดกินอะไรเข้าไปหน่อยอย่างสมมุติว่าระบบเผาผลาญแล้วมันอยู่แบบเนี้ยเรากินเรากดจนต่ำลงมาขนาดเนี้ยแล้วเราแบบทนไม่ไหวแล้วอะครับซึ่งหลายๆคนนะทนไม่ไหวนะครับเพราะว่ามันกินน้อยมากจนเกินไปแล้วอยู่ๆดีๆวันดีคืนดีเราตะบะแตกขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นกินต่ำอ่าเพราะระบบเผาผลาญอยู่แค่นี้นะครับแล้วเรากินขึ้นมาปุ๊บ นี่แหละไอ้แกปที่มันเหลือตรงนี้แหละมันจะเก็บเป็นพลังงานสะสมครับเพราะร่างกายมันเผาไม่หมดนะครับมันเอาไปใช้เป็นพลังงานไม่หมดมันเลยกลายเป็นพลังงานส่วนเกินนะครับมันเลยเก็บเป็นไขมันสะสมน้ำหนักก็ขึ้นแฟตก็ขึ้นนะครับมันเริ่มต้นมาจากการกินน้อยอย่างเดียวเลยแล้วเคสนี้ก็คือกินโปรตีนสูงนะครับผมไม่รู้ว่าสูงขนาดไหนแต่น่าจะต้องสูงมากถ้าเกิดสูงจนค่าไตขึ้นแบบนี้อันนี้คือต้องสูงมากๆจริงๆนะครับผมเลยอยากจะเชิญชวนอย่างนี้แล้วกันนะอย่าอดอาหารอย่ากินน้อยนะครับห้ามเด็ดขาดเพราะมันคือต้นตอของหลายๆปัญหานะครับ Skinny Fat Yo-Yo Effect อย่างเงี้ยเป็นทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยนะครับมันเลยต้องกลับมานั่งแก้แล้วแก้ยังไง ง่ายๆเลยครับไปแก้ที่ตัวแรกเลยครับ อย่ากินน้อยกินให้ถึงกินให้พอสำหรับคนที่แบบไม่รู้เลยนะว่าต้องกินยังไงกินให้ถึงกินให้พอต้องกินยังไง กลับมาดูตัวเองก่อนครับกินตามที่เราเคยเรียนมาสมัยเด็กๆอ่ะโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันดีให้ครบสามมื้อนะครับที่ผมต้องย้ำอย่างนี้เพราะอะไรบางคนแบบพี่หนูกินสามมื้อนะแต่ในหลายๆในมื้อสองมื้อที่กินคืออะไรบ้างสลัดผัก ผลไม้ไม่มีโปรตีนไม่มีข้าวไม่มีคาร์โบไฮเดรตเลยอย่างเงี้ยมันไม่ได้ครับต้องกินให้ครบโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันดีสามอย่างนี้ครับให้ครบสามมื้อ กินไปก่อน แล้วระหว่างที่กินไปครับ ไปเรียนรู้ว่าเฮ้ยพลังงานมันต้องกินเท่าไหร่ต่อวัน ไปลองคำนวณดูนะครับ แบบนี้แหละครับถึงจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ แล้วไม่ทำให้เราแบบไปสุดกู่ขนาดที่แบบมันเจอหลาย ๆ เรื่องมาพร้อมกันแบบเจ้าของเมนต์อันเนี้ยผมเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับเจ้าของเมนต์นะ ค่อยๆแก้ ค่อยๆกินกลับขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมันจะแก้ได้ แล้วสิ่งที่เจอระหว่างทางทำใจแข็งๆคืออะไรรู้ไหมครับ เดี๋ยวน้ำหนักมันจะขึ้น เดี๋ยว fat มันจะขึ้นครับ ไม่เป็นไรช่างมัน เรากดดันร่างกายมาเยอะมากเกินไป ให้มันเอาคืนแล้วบ้าง แล้วพอถึงจุดหนึ่งมันจะหยุดครับ มันจะหยุด มันจะหยุดขึ้น fat จะหยุดขึ้น น้ำหนักจะหยุดขึ้น อาจจะขึ้นเยอะขึ้นน้อยแล้วแต่บุญทำกรรมแต่งที่ทำมานะครับ แล้วถึงตรงนั้นแหละ เราค่อยๆตั้งสติ แล้วค่อยๆ diet แบบมีคุณภาพ แบบนี้ถึงจะเห็นผลถึงจะถูกต้องนะครับ เป็นกำลังใจให้ละกันกับสำหรับเจ้าของคอมเมนต์นะครับขอขอบคุณสำหรับคำถามพวกนี้ก็ด้วยนะ เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนแน่นอนที่ฟังจนจบมาถึงตรงนี้นะครับ ใครชอบคอมใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนช่อง Fit or Fat ไปด้วยนะครับ ทุกๆวันเนี่ยผมจะมีคลิปใหม่มาลง แล้วตอนนี้ผมทำคอร์สเทรนออนไลน์ สาม เดือนเปลี่ยนหุ่นแบบ private หนึ่งหนึ่งในไลน์ส่วนตัวของผมนะครับ ใครติดปัญหาเรื่องพวกนี้ให้ผมช่วยแก้ให้ครับ ว่าต้องกินอะไรบ้าง โปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันดี ต้องกินยังไงกินเท่าไหร่นะครับ ไม่อดอาหารแน่นอน ไม่ใช่ไก่ต้มไข่ต้มนะครับ ไม่มีตัวช่วยอื่นใดแน่นอนนะครับ เป็นอาหารธรรมชาติล้วนๆนะครับสองต้องออกกำลังกายแบบไหน เพิ่ม activity แบบไหนนะครับ ออกกำลังกายยังไงให้มันเพิ่มระบบเผาผลาญนะครับสามโปรแกรม cardio ต้อง cardio ยังไงพี่อยู่ อยู่แบบอยู่แค่ยิมอ่ะหรือไม่รู้จะ cardio แบบไหนหรือว่าอ่าหัวใจต้องเต้นเท่าไหร่ไม่รู้เลยนะครับ อันนี้เหมาะมากๆนะครับ ไม่ต้องคำนวณหัวใจ ไม่ต้องคำนวณโซน ไม่ต้องคำนวณเวลา ผมทำให้หมดทุกอย่างนะครับ เป็นโปรแกรมสำเร็จรูปสำหรับรายบุคคลนะ ผมทำให้เป็นรายบุคคลนะครับ ใครสนใจคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ที่หน้า bio เข้ามาได้เลยนะครับ คอร์สสามเดือนเปลี่ยนหุ่นแบบ private ครับ